ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกประทับใจในตัวละครรัฟฟ์นัทมากที่สุดก็คงจะเป็นตอนที่เธอได้ไปช่วยพญาเดือดตัวหนึ่งไว้โดยตอนนั้นเหล่านักขี่มังกรได้ออกตามหากรีดร้องสั่งตายแต่ก็ได้ไปเจอพญาเดือดตัวหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนหินทับจนกลับลงน้ำไม่ได้ซึ่งถ้าไม่ได้อยู่ในน้ำเป็นเวลานานตัวมันก็จะแห้งตายพวกเขาเลยต้องช่วยแต่เจ้ามังกรตัวนี้มันก็ไม่ยอมซึ่งด้วยความหวาดกลัวมันจึงได้โจมตีทุกคนที่เข้าใกล้และเสียงคำรามของมันก็ดังไปจนถึงฝูงมังกรผลัดปีกจนพวกมันรู้ว่าตอนนี้มีคนลุกล้ำเข้ามาในอาณาเขตส่วนเหล่านักขี่มังกรก็พยายามจะหาทางช่วยแต่ก็ไม่ได้ผลสักอย่างจนทำให้รัฟนัทก็ได้ไปอยู่ต่อหน้ามันแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าเธอใช้น้ำมันปลาทาที่ผมซึ่งก็เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยสำหรับพญาเดือดเนื่องจากมันอาศัยอยู่ในทะเลและเมื่อเป็นแบบนั้นเธอจึงต้องฝึกมันให้เชื่องเพื่อที่พวกเขาจะสามารถช่วยมันได้ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จจึงได้ร้องเพลงเพื่อดึงความสนใจจนคนอื่นช่วยเอาหินออกได้แต่ปีกมันก็หักพวกเขาเลยต้องทำเฝือกให้ซึ่งเถาวัลย์ที่ใช้มันก็ขาดแถมตอนนี้ฝูงใหญ่ของพวกผลัดปีกก็กำลังมุ่งตรงมาที่นี่พวกเขาเลยต้องรีบหนีแต่รัฟนัทก็ไม่ยอมและจะอยู่ช่วยปกป้องมันซึ่งในวินาทีสุดท้ายเธอก็คิดวิธีช่วยได้ทันโดยการตัดผมตัวเองมาทำเป็นเชือกแล้วพามันหนีได้สำเร็จก่อนที่พวกผลัดปีกจะมาถึงซึ่งทั้งสองก็ได้บอกลากันก่อนจะแยกย้ายกันไป